สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำ ตลาดหุ้น ค่าเงินบาท เช้านี้ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ราคาทอง หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงเนี่ยก็อ่อนตัวเล็กน้อยฮะ ถ้าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับ Gold Futures จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม Physical Gold จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับ Gap หรือ Spread เนี่ยนะครับระหว่าง Future กับ Physical เนี่ยถ่างร้อยลงมาหน่อยฮะ เป็น สามสิบสาม เหรียญ ต่อ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอัปเดตตลาดอื่นๆประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ นำเสนอข่าวนะครับตามหน้าหนังสือพิมพ์ออนไลน์ที่เขา พาดหัวกันวันนี้ดีกว่า นะครับ เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นนะครับแรงทีเดียว นะครับ ดาวโจนส์เนี่ยปิดไปที่ สองหมื่นสามพัน เก้าร้อยสี่สิบเก้า จุดครับบวกขึ้นมา ห้าร้อยแปดสิบแปด จุดคิดเป็น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับก็บวกขึ้นมานะครับปิดไปที่ แปดพันห้าร้อยสิบห้า จุด ครับ บวกขึ้นมา สองร้อย ประธานโทษนะ สามร้อยยี่สิบสาม จุดคิดเป็น สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เนี่ยเขาเขามีหุ้นตัวหนึ่งที่พุ่งแรงนะครับที่เหมือนกับว่าตอนนี้ธุรกิจเขา มันสอดคล้องพอดีก็คือ Amazon Amazon ที่ไม่ใช่กาแฟนะครับเป็นเว็บขายของคล้ายๆ Alibaba เนี่ยแต่ขายบ้านเขาชื่อ Amazon ครับก็ทำน่าจะ New High ต่อเนื่องนะครับ เป็นหุ้นไม่กี่ตัวที่ที่รอดนะปรับเปลี่ยนสภาวะช่วงนี้ หลักๆก็คือขายหนังสือออนไลน์มาก่อน ถ้าถ้าถ้าจะพูดให้รวบรัดตัดความเข้าใจง่าย แล้วก็ปรับตัวมาขายสินค้าทุกอย่างออนไลน์ และล่าสุดเนี่ยมีส่งถึงบ้าน ซึ่งซึ่งมันก็สอดคล้องกับกับสภาวะตอนนี้พอดีที่ ทั้งโลกได้รับผลกระทบ เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ต่อมา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยนะ ก็ปิดไปที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก จุดครับ บวกขึ้นมา แปดสิบสี่ จุดคิดเป็น สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ข้ามมาที่ฝั่งยุโรปฮะ บวกสลับลบกันตามแต่ละประเทศนะครับ ดัค เยอรมันเนี่ยปิดที่ หนึ่งหมื่น หกร้อยเก้าสิบหก จุดครับบวกขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดคิดเป็น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสเปลี่ยนเล็กน้อยฮะปิดไปที่ สี่พัน ห้าร้อยยี่สิบสาม จุดครับ บวกขึ้นมา สิบเจ็ด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยอังกฤษอ่อนตัวครับปิดไปที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดครับ ลดลงไป ห้าสิบเอ็ด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านตลาดหุ้นไทยก็บวกแรงไม่น้อยหน้าทีเดียว นะครับ ตลาดเซ็ตนะครับดัชนีเซ็ตเนี่ยปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก จุดครับ บวกขึ้นมา สิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุดคิดเป็น หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นะครับ ตลาดเซ็ตนะครับ High Dividend เนี่ยหรือ เซ็ต เอช ดี เนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบวกไม่ค่อยแรงเมื่อวานบวกแรงมากฮะ แล้วก็บวกแรงที่สุดในทุกดัชนีเมื่อเทียบกับเซ็ตห้าสิบ เซ็ตหนึ่งร้อยเนี่ย เซ็ต High Dividend เนี่ยบวกขึ้นมา สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ จุดคิดเป็น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้าน ค่าเงินบาทครับ นะครับค่าเงินบาทเนี่ยคือขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยประมาณสัก เจ็ดโมง สามสิบ นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆค่าเงินบาทถ้าเอาให้แบบว่าเปิดตลาดเทรดกันเนี่ยนะครับต้อง แปดโมงฮะ แล้วก็จะไปนิ่งๆพอดีกับที่ราคาสมาคมเปิดพอดีช่วงนั้นเนี่ย แปดโมงถึง เก้าโมงครึ่งช่วงนี้นะครับบาทจะค่อนข้างแกว่งตัว ยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่หลังจาก เก้าโมงเนี่ยเขาจะเริ่มนิ่งๆนะครับแต่ แปดโมงเองมันก็มีผลกระทบนะครับเพราะว่าบางตลาดอย่างเช่นทองออนไลน์เนี่ยนะครับเขาเปิดแล้วเพราะมันวิ่งตามราคาโลกนะครับ นะครับล่าสุดค่าเงินบาทเนี่ยนะครับแข็งค่า นะครับเล็กน้อย อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบหกบาท หกสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ครับ ถ้าเทียบกับฝั่งยูโรเนี่ยก็จะเป็น สามสิบห้าบาท แปดสิบสาม สตางค์นะครับต่อหนึ่งยูโร ถ้าไปเทียบกับ ทางฝั่ง ของปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ย สี่สิบเอ็ดบาท สิบแปด ตังค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิง ถ้าเทียบกับทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย สามสิบ บาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งร้อยเยน และถ้าเทียบกับทางฝั่งของจีนเนี่ยนะครับ ก็จะ สี่บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อหนึ่งหยวน ครับ บาทยังทรงตัวนะครับถือว่านิ่งทีเดียวนะครับในระยะ สองสาม วันที่ผ่านมา ครับส่วนราคาทอง นะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเมื่อวานเนี่ย นะครับ ก็ปิดไปที่ นะครับ ถ้าเป็นรูปพรรณ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ บ่ายสามโมงสามสิบนาที ครับ ทองคำแท่งนะครับปิดไปที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทราคาสุดท้ายเนี่ยนะครับ ปิดไปราคาสุดท้ายอยู่ที่บ่ายสามโมงสามสิบนาทีเช่นเดียวกันปรับตัวขึ้นมาแรงทีเดียว ครับเดี๋ยวในช่วงวิเคราะห์เดี๋ยวจะพาไปดูต่อนะครับว่าเป็นยังไง นะครับแต่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย เมื่อวานอย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปแล้วนะซื้อขึ้นมาทะลุพันตันเนี่ยปรากฏว่ายอดนะครับพอสรุปเช้าวันนี้ก็ซื้อต่อ และล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยยอดสรุปถือ หนึ่งพันเก้าร้อย ตันถูกไหมครับที่เราคุยกัน เช้าวันนี้อัปเดตตลาดแล้วเนี่ย ยอดถือเนี่ย หนึ่งพันสิบเจ็ด ตันนะ ซื้อเพิ่มอีกแปดตันครับ ไม่มีขายออกเลยครับแพงเท่าไหร่ก็ซื้อครับตอนนี้ แพงเท่าไหร่ก็ซื้อคือถ้ามองคือคือถ้าสมมุติว่ามองในมุม physical เองนะครับพอ gap หรือ spread มัน มันต่ำกว่ามันถูกกว่าทอ Gold Future ถูกไหมก็ซื้อ physical เท่าไหร่ก็ซื้อเพราะถ้าไปซื้อ future มันแพงกว่าห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบห้าเหรียญนะเมื่อวานต่อออนซ์มันก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะมาก นะครับแต่บ้านเราเนี่ยก็จะตามแต่สถานการณ์ นะครับตามแต่สถานการณ์เมื่อวานผมเรียนคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับแยกสถานะแยก สถานการณ์ของครอบครัวของตัวเองด้วยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับ ราคาทองพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็มีหลายๆท่านเนี่ยนะครับไปต่อคิว นะครับขาย นะครับ ถามว่าทำไมต้องขายเนี่ยบางทีเขาต้องการสภาพคล่องนะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ครับคือมันขึ้นมาเยอะแล้วถ้ามีกำไรแล้วต้องการสภาพคล่องนะ เจลก็หมดหน้ากากก็ไม่มีอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องจำเป็นไงอันนี้ต้องเอาชีวิตรอดกันไว้ก่อน นะครับเพียงแต่ว่าอยากฝากคุณผู้ฟังไว้นิดนึงนะครับถ้าถ้าท่านไปขายที่ร้านแล้วเนี่ย นะครับ จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ social distance ครับหน้ากากใส่ชั้นสองชั้นก็ว่าไปพกเจลพกแอลกอฮอล์ไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางร้านที่ออกกันเยอะๆนะบางทีเนี่ยเขาเอาไม่ทันสมมติเขาเติมแอลกอฮอล์หรือเจลไม่ทันเนี่ยนะครับเราป้องกันตัวเองไว้ก่อน safe ไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเผื่อคนเยอะนะครับอันนี้เป็นห่วงกันจริงๆนะครับเพราะว่าไปต่อคิวกันนะครับแล้วก็เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นิดนึง นะครับใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดใส่เสื้อแขนยาว นะฮะแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับมันก็ไม่พยายามที่จะ เขาเรียกว่าแต่งตัวให้มิดชิดแล้วกัน นะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนิดนึง นะครับเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับตอนนี้คือบ้านเราเนี่ยนะครับยอดผู้ติดเชื้อนะครับเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยน้อยนะน้อยลง น้อยลงนะครับแต่การ์ดตกไม่ได้นะครับการ์ดตกไม่ได้เรื่องนี้พาดหัวข่าวหน้าผมชอบมากเลยที่ทุกคนมาพูดกันเนี่ยการ์ดตกไม่ได้ต้องระวังนะต้องระวัง นะครับเพราะล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย ใกล้จะทะลุสองล้านเข้าไปเต็มทีแล้วล่าสุดหนึ่งล้าน เก้าแสนแปดหมื่นรายครับ ของสหรัฐเนี่ยทะลุไปแล้วฮะ หกแสนราย หุ้นยังบวกนะ <laughs> ดูหุ้นยังบวกเออก็น่าแปลกนะครับแต่ว่า ก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับคือหุ้นมันตกไม่ได้บ้านเขาก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับมันมีหลายๆเรื่องมาผูกกัน นะครับอย่างข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานเนี่ยที่เป็นข่าวโด่งดังเลยเนี่ย นะครับ President Trump เนี่ย แกออกมาแถลงด้วยตัวเองเลยนะครับไม่ต้องผ่านใครเลย นะครับ เขาใช้คำว่า house นะครับออกเสียงผิดขออภัยด้วย house เหมือนตลาดหุ้นนะครับถ้าเขาแขวนป้าย house มันก็หยุดการซื้อขาย นะครับถ้าแปลแบบภาษาสุภาพหน่อยว่าระงับ ระงับอะไรระงับ เขาเรียกว่าเงินที่อุดหนุนหรือส่งให้นะครับ World Health Organization นะครับคือองค์การอนามัยโลกนั่นแหละ เหตุผลหลักๆเนี่ยแกก็ชี้แจงว่าแกก็ให้เหตุผลว่า นะครับบอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยทำงานไม่ทันน่ะทำงานช้านะครับ แล้วก็เข้าข้างจีน ก็ ก็แปลกนะครับไม่ไม่ค่อยใช้มาตรการทางการทูตนะมัน มันก็อ่าเราฟังแล้วก็ตังหงิดตังหงิดดีกว่าปกติเนี่ยนะครับระดับผู้นำเขาก็จะไม่ค่อยใช้คำที่ตรงไปตรงมาขนาดนี้ นะครับ นะครับถ้าถ้าสมมุติว่าแต่ว่ามันอยู่ที่การแปลด้วยแหละนะครับสมมุติเราแปลให้มันสุภาพสุภาพหน่อยก็บอกว่าสหรัฐนะขอระงับเงินที่ช่วยอุดหนุนนะครับองค์การอนามัยโลกไว้ก่อน นะครับเพื่อที่จะพิจารณา นะครับความเป็นไปได้อื่นๆนะครับหรือว่าอยากจะทบทวนนะครับ บทบาทขององค์การอนามัยโลกอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การแบบว่าเขียนขึ้นมาอยู่ที่การแปลเนี่ยแต่ว่าถ้าเขียนแบบดราม่าอย่างเงี้ยมันก็ขายข่าวได้คุณคุณผู้ฟังถูกไหมครับแล้วก็รอพิจารณาไปแยกๆไป นะครับถ้าโดยสรุปภาพรวมเนี่ยนะครับของราคาทองตลาดหุ้นเองหรือแม้แต่ ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ย ถ้าเอาแบบเห็นภาพเนี่ยนะครับผมแนะนำดู ช่วงเช้าของการวิเคราะห์ดีกว่าซึ่งมันจะตามมาหลังจากนี้นะครับแต่ว่าถ้าเอาสรุปภาพรวมเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาสวนทางกับน้ำมันดิบตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะสวนทางกับน้ำมันดิบ นะครับที่ร่วงลง ผมว่าตลาดหุ้นตอบรับข่าวที่ President Trump เนี่ยนะครับแกประกาศอีกประกาศหนึ่งแถลงอีกแถลงหนึ่งนะครับแกบอกว่าแกจะเปิดเศรษฐกิจ คือแกจะผลักดันให้คนกลับมาทำงานให้ได้ อันนี้ก็มันมันมันย้อนแย้งนะครับอันนี้มันย้อนแย้งหรือว่ามันมันขัดกันอีกนิดนึงถูกไหมครับแต่ข่าวที่ออกมาตลาดหุ้นรับ เพราะว่าพอพอพอการค้าการขายมันชะงักงันเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจคนอยู่บ้านไม่ได้ทำงานหรือทำงานน้อยลงเนี่ย มันแย่ต่อตลาดหุ้น มันก็เลยพยายามจะให้คนกลับมาทำงานให้ได้ แต่ทั้งที่สหรัฐตอนนี้ก็ติดเชื้อเยอะแล้วเนี่ยมันก็สวนทางกันนิดนึงแต่ตลาดหุ้นรับข่าวแล้วกันครับตลาดหุ้นรับข่าว นะครับแต่แกจะเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจยังไงเนี่ยต้องดูรายละเอียดอีกครั้งนึงแต่แต่การที่แถลงออกมาเนี่ยเพื่อให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันแบบว่าไปต่อได้ นะครับแต่ที่เริ่มจะ อาการไม่ค่อยดีก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ครับ นะครับมันเริ่มมี flow ออก นะครับมันเริ่มมี flow ออกอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวนะครับเพราะ ยู เอส ดอลลาร์ก็เริ่มอ่อนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนเนี่ยคือเขา rebound ขึ้นไปนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาแล้วมัน index นะครับที่เป็น pure ของ ยู เอส ดอลลาร์เลยเนี่ยมันยืนเหนือร้อยไม่ได้ตอนนี้ เก้าสิบแปดจุดแปดห้า นะครับ เก้าสิบแปดจุดแปดห้า นะครับและ bond yield เนี่ยนะครับมันก็อย่างที่เมื่อวานได้เรียนคุณ ผู้ชมคุณผู้ฟังไปในวิเคราะห์หลังจากนี้คือภาพ นะครับที่ไป cap ดูเนี่ยนะครับเราเจาะเข้าไปที่เฟดเองเนี่ยก็มาอัดเงินเข้าไปในระบบในตลาด Repo Night Market หรือตลาดที่การกู้ยืมระยะสั้นอีกคือต้องทำ คิว อี ต่อ นะครับก็คือการทำ คิว อี อย่างเงี้ยจริงๆแล้วธนาคารมันดูแล้วธนาคารไม่ค่อยปล่อยกู้หรอกเขาปล่อยแต่รายรายใหญ่ รายเล็กๆไม่ค่อยปล่อย เพราะมีความเสี่ยงฮะ เงินมันก็ไม่ตกถึงประชาชนนะ กิจกรรมเศรษฐกิจมันขึ้นมันมันมันเริ่มจากฐานรากมันไม่ใช่เริ่มจากบริษัทใหญ่ๆ เมื่อธนาคารถือเงินไว้บริษัทถือเงินไว้อย่างเงี้ยได้ใช่มันมีเงินเข้ามาก็จริงแต่เขาลงทุนกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจไหม อันนี้ก็ต้องดูว่าเขาจะให้คนกลับมาทำงานได้หรือเปล่าเนี่ยมันมันก็ต้องตกเป็นทอดอย่างนี้ต้องต้องวิเคราะห์กันไปแบบนี้ นะครับโดยสรุปภาพรวมให้ตลาดหุ้น rebound ขึ้นมาแต่สวนทางกับนะครับราคาน้ำมันที่ลง เหตุผลก็คือสหรัฐเนี่ยนะครับมีอ่า President Trump เนี่ยแกจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการจะเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อให้คนกลับมาทำงานให้ได้ นะครับทองอ่อนตัวเล็กน้อย นะครับน่าจะเป็นแรงขายทำกำไรเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าไล่มาตั้งแต่ตลาดฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ไทยเนี่ยนะครับไทยก็เห็นภาพว่าต่อคิวขาย ทองกัน แต่เราก็จะได้เห็นว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเป็นเหมือนว่าลงทุนจริงๆเนี่ยก็ไปซื้ออยู่ซื้ออยู่ตลอดฮะลงเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ไม่สนเนี่ยตอนนี้โยกเนี่ยเป็นการโยกค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะครับแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ เองเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่า จี ดี พี โลกเนี่ยตอนตอนต้นปีเนี่ย น่าจะโตประมาณสัก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานครับ บอกว่าติดลบครับ สามเปอร์เซ็นต์ และน่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วและน่าจะรุนแรงนะครับกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขออภัยเนี่ยฮะ เพราะนั้นเนี่ยโฟลว์มันลงไปที่ทองหมดนะครับช่วงนี้ คือถ้ามองอีกมุมหนึ่ง <coughs> ขออภัยฮะ คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้ามองในมุมคนขายเขาจะมองว่าทางอย่างเงี้ยเสียเปรียบ เพราะว่าทองไอตัว future แพงแพงนะครับแต่ physical เองถูกถูกเนี่ยพอเราจะขายนี่ทำไมถูกจังถูกไหมฮะนี่มุมที่หนึ่ง แต่เหรียญเหรียญมันมีอีกด้านหนึ่งฮะ เหรียญของคนที่อยากซื้ออยากเก็บเนี่ย มันมองว่าเฮ้ยตอนนี้ถูกสิ เพราะว่า physical มันแค่นี้เองมันไม่ได้ขึ้นไปเท่ากับ future ไง เห็นไหมฮะ gap มันเลย gap มันเลยขึ้นมาไงวันนี้ จากเมื่อวันถ่างประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญที่ห่างกันระหว่าง physical กับ future นะครับ ตอนนี้เหลือ สามสิบสาม เหรียญแล้ว ผมซื้อกระหน่ำเลยครับ ทะลุพันแล้วเป็นพันสิบเจ็ดตันแป๊บเดียวเองวันเดียวเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงวิเคราะห์จะมาดูกันต่อครับว่าจะทำยังไงดีวันนี้ หรือสถานการณ์เกี่ยวกับ flow หรือค่าเงินจะเป็นยังไงต่อนะครับ จะติดตามกันได้หลังจากนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากับ Ausiris นะครับ ช่วงนี้นะครับ Podcast นะครับหมดเวลาลงแล้วครับ สรุปข่าวนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบนะครับกับการวิเคราะห์ราคาทองกันต่อหลังจากนี้ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสำหรับ Podcast นะครับสรุปข่าวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ